สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ขวัญ Gazzy สี่คูณสี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านที่งงกับการเลือกใช้น้ำมันเครื่อง วิธีการเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่ถูกต้องเป็นยังไง ไม่อยากพลาดต้องชมคลิปนี้ครับ ต้องคุยอย่างนี้นะครับ เรื่องของน้ำมันเครื่องเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถที่อยู่ในระยะรับประกันของผู้ผลิต โดยปกติเนี่ยเราก็เข้าศูนย์เขาก็เปลี่ยนให้เราตามปกติ แต่สำหรับลูกค้าที่อยากได้น้ำมันเครื่องที่มีเกรดสูงขึ้นไปนะครับ เราไม่ได้บอกว่าน้ำมันเครื่องที่ไปเปลี่ยนในศูนย์ไม่ดี อันนั้นก็ถือว่าเป็นสเปคที่ผู้ผลิตเขากำหนดมาอยู่แล้วแต่มันก็จะมีน้ำมันเครื่องอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มที่เรียกว่าคุณภาพสูงขึ้นนะครับหรือพรีเมียมขึ้น คราวนี้เราก็งงอีกว่าเฮ้ยแล้วเราจะเลือกใช้เกรดน้ำมันเครื่องยังไงนะครับ ผมแยกง่ายๆแล้วกันวันนี้เราเอาตัวอย่างน้ำมันเครื่องของ motul นะครับมาให้ดูว่ามีน้ำมันเครื่องอยู่กี่กลุ่มนะครับและวิธีการเลือกใช้ควรเลือกใช้ยังไง ผมแบ่งเป็นง่ายๆสามกลุ่มนะครับอย่างตัวแรก ตัวแรกตัวนี้นะฮะที่เห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องกลุ่มกึ่งสังเคราะห์ทั่วไปนะครับซึ่งระยะการเปลี่ยนถ่ายเนี่ยก็จะแนะนำที่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น กิโล นะครับส่วนกลุ่มที่สองตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทาง motul เองเราจะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยี techno synthetic นะครับตัวนี้ก็จะมีคุณภาพสูงกว่าตัวน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ทั่วไปนะครับระยะแนะนำการเปลี่ยนถ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ส่วนกลุ่มที่สามเองก็จะเป็นกลุ่มที่มีคุณภาพสูงขึ้น ก็จะเป็นกลุ่มน้ำมันเครื่องที่เป็น สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเขียนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic ตัวนี้จะเป็นกลุ่มน้ำมันเครื่อง ที่เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ถามว่าความต่างต่างยังไงในกลุ่มที่เป็นกลุ่มกึ่งสังเคราะห์ทั่วไปเนี่ยการผลิตของผู้ผลิตน้ำมันเครื่องเองเนี่ยเขาก็จะใช้เขาเรียกว่า base oil ก็คือน้ำมันฐานที่มาใช้ผลิตเนี่ยตัว base oil เนี่ยมันจะมีทั้งหมดห้ากลุ่ม ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะไม่อธิบายเพราะมันลึกไปกลุ่มน้ำมันเครื่องทั่วไปเนี่ย ที่เป็นกลุ่มกึ่งสังเคราะห์ก็จะใช้ base oil พวกนี้ตัว additive หรือว่าถ้าเราเข้าใจคำว่า additive ก็คือเหมือนกับเป็นหัวเชื้อก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งส่วนที่เป็น techno synthetic เนี่ยก็จะใช้ base oil ที่ดีขึ้นมาตัว additive เองก็ดีขึ้นมาอีกนะครับส่วนกลุ่มที่สามที่เป็นกลุ่มที่เป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกนี้เนี่ยตัวน้ำมันพื้นฐานการเอามาผลิตน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะสังเคราะห์ขึ้นมานะครับไม่ได้ใช้น้ำมันที่เกิดจากการขุดเจาะที่บ่อปิโตรเลียมบ่อน้ำมันทั่วไปแยกง่ายๆสามกลุ่มนะครับน้ำมันพื้นฐานต่างกันราคาก็ย่อมต่างกันนะครับระยะการเปลี่ยนถ่ายอายุการใช้งานประสิทธิภาพในการปกป้องประสิทธิภาพในการชะล้างต่างกันแน่นอนนะครับทีนี้เรากลับมาดูอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของเบอร์น้ำมันเครื่องถ้าผมแนะนำ นะครับอยากให้ใช้ ตามที่ผู้ผลิตของรถยนต์ค่ายนั้นๆกำหนด เช่น Toyota Revo นะครับ Toyota Revo เนี่ยเขาก็จะแนะนำมาให้ใช้น้ำมันเครื่องอยู่ประมาณ สอง เบอร์ก็คือ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ หรือ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ตัวเบอร์ที่บอกเนี่ยตัวนี้เป็น ห้า สามสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น สิบ สามสิบ เนี่ยมันก็คือค่าความหนืดของตัวน้ำมันเครื่องเองนะครับเราจะเลือกใช้ยังไงเบื้องต้นเลย ผมแนะนำให้เลือกใช้น้ำมันเครื่องให้ตรงตามที่ผู้ผลิตกำหนด สอง ถ้าเราอยากอัปเกรดให้ค่าความหนืดน้ำมันเครื่องเราเพิ่มขึ้นนะครับถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับเช่นในกรณีที่รถเราเนี่ยมีอายุการใช้งานเป็นแสนกิโลแล้วจากเคยใช้เบอร์ห้าสามสิบก็อาจจะมาใช้เบอร์ สิบห้า สี่สิบ ห้า สี่สิบ ศูนย์ สี่สิบ พวกนี้ใช้ได้รถยนต์เก่าเนี่ยถ้าเราใช้ค่าความหนืดที่สูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่ได้คือเสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้นแน่นอนเสียงวาล์วเสียงกระเดื่องวาล์วต่างๆเนี่ยพวกนี้มันจะเงียบขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีฟิล์มน้ำมันที่หนากว่าเพราะว่ารถเราเนี่ยใช้งานมานานการสึกหรอระยะห่างระยะ clearance ระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบหรือร่องแหวนต่างๆเนี่ยมันก็สึกหรอไปนะครับหรือว่าในกรณีที่เครื่องยนต์เราเริ่มหลวมคือมีอาการกินน้ำมันเครื่องนะครับเราอาจจะขยับเบอร์มาใช้เบอร์น้ำมันเครื่องที่สูงขึ้นมาอีกสักนิดเพื่อลดการกินน้ำมันเครื่องตรงนี้พอช่วยได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการที่จะให้เครื่องยนต์เราไม่กินน้ำมันเครื่องก็คงต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องแล้วนะครับทีนี้เรามาดูในเบอร์น้ำมันเครื่องที่จะเลือกให้ตรงๆผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าถ้าเป็นรถอีโคคาร์ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยเขากำหนดมาให้เราใช้เบอร์สมมุติเขาบอกว่าเรากำหนดให้ใช้เบอร์ ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ เป็นรถใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ให้ตรงเบอร์ ถ้าเราขยับมาเป็นเบอร์ห้าสามสิบถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่สิ่งที่จะตามมาคือหนึ่งคือรถยนต์อาจจะอืดขึ้นสักนิดนึงนะครับด้วยค่าความหนืดที่มากกว่าเพราะเครื่องยนต์เราเล็กสองอาจจะกินเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นเราเลยแนะนำว่าเลือกให้ตรงแต่สำหรับรถยนต์บางรุ่นเราเองเนี่ยไปอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับไปมีการ remap เพิ่มแรงม้าหรือมีการอัพเทอร์โบไม่ว่าจะเป็นเครื่องเบนซินดีเซลเนี่ยในเมื่อเครื่องยนต์เนี่ยมันมีภาระโหลดเพิ่มมากขึ้นแนะนำให้อัพนะครับอัพเบอร์น้ำมันขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งมาอีกสักเบอร์หนึ่งจากเคยใช้เบอร์สามสิบมาเป็นเบอร์สี่สิบเราสังเกตเลขตัวหลังนะครับ เลขตัวหน้าเนี่ยถามว่าคืออะไรเลขตัวหน้านี้ก็คืออุณหภูมิของน้ำมันเครื่องที่จะไม่แข็งตัวส่วนใหญ่จะใช้ในเมืองหนาวเช่นศูนย์ สี่สิบนะครับห้า สี่สิบนะครับหรือเป็น สิบห้า ดับเบิลยู นะครับเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู ห้า ดับเบิลยู สิบห้า ดับเบิลยู พวกนี้เนี่ยอย่างเอาง่ายๆว่าถ้าเป็น ศูนย์ ดับเบิลยู เนี่ยมันจะแข็งตัวก็ต่อเมื่ออุณหภูมิติดลบอันนี้ตัวเลขไม่แม่นนะน่าจะลบยี่สิบห้าองศาซึ่งบ้านเราเนี่ยไม่มีติดลบแน่นอนเพราะฉะนั้นระหว่าง ศูนย์ ดับเบิลยู กับ สิบห้า ดับเบิลยู เนี่ย สิบห้า ดับเบิลยู เนี่ยก็อาจจะลดลงมาว่าน้ำมันเครื่องจะแข็งตัวก็ต่อเมื่อมีอุณหภูมิสมมุติว่าศูนย์องศาอะไรประมาณนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งของตัว W ตัวหน้าที่มีผลคืออัตราการไหลที่เร็วขึ้นในครั้งแรกที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ อย่างเช่นเราใช้ สิบห้า ดับเบิลยู นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครั้งแรกเนี่ยน้ำมันเครื่องก็อาจจะไหลขึ้นไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ได้ช้ากว่า น้ำมันเครื่องที่มีตัวเลขตัวหน้าที่น้อยกว่านะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นไม่อยากคุยลึกเดี๋ยวจะงงกัน หลังจากที่เราเข้าใจเรื่องของการเลือกเบอร์น้ำมันเครื่อง กลุ่มของน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยเรื่องราคาจะต่างกันยังไง เรื่องราคาเนี่ยผู้ผลิตของน้ำมันเครื่องแต่ละยี่ห้อจะไม่เท่ากัน อันนี้ก็อยู่ที่ว่าส่วนผสมของน้ำมันเครื่องของแต่ละเจ้าเนี่ยเขาจะใช้ส่วนผสมเกรดไหนมาใส่ ค่าการผลิตของเขาต่างๆ มันก็ต่างกันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ให้เราเลือกใช้น้ำมันเครื่องแล้วเปลี่ยนถ่ายให้ตามระยะนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ของท่านได้นานเลยนะฮะ แต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญคือตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรใช้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโล เพราะว่าไส้กรองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดาษถ้ามันเปื่อยมันยุ่ยแล้วไปอุดกับท่อทางเดินน้ำมันหล่อลื่นต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้ ถ้าเราใช้น้ำมันเกรดสูง แต่เรายืดระยะการเปลี่ยนถ่ายไปเนี่ยยังไงแนะนำให้เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องสัก หนึ่งหมื่น กิโลก่อน อย่างเช่นน้ำมันเครื่องตัวนี้สามารถใช้ได้ถึง สองหมื่น กิโลนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลแรกปุ๊บแนะนำให้เปลี่ยนไส้กรองก่อนนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องส่วนที่ขาดไปเนี่ยให้ top up เติมเข้าไป แล้วก็ใช้ หนึ่งหมื่น กิโลแล้วก็เปลี่ยนถ่ายออกก็เป็น สองหมื่น กิโลตามที่เราอยากใช้นะครับแต่ย้ำว่าต้องเลือกน้ำมันเครื่องที่สามารถใช้ได้ถึง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับท้ายนี้ผมฝากนิดนึงหลายคนเนี่ยอาจจะถามว่าทำไม Gazzy เองใช้แต่น้ำมันเครื่อง motul ทางร้านของเราเองเนี่ยจะเน้นเลือกสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะครับมาให้ท่านได้เลือกใช้นะครับแต่ก็จะมีคำถามอีกว่าทุกคนอาจจะกลัวอันนี้ผมได้ยินบ่อยคือน้ำมันเครื่อง motul แพง มันเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับรถแข่งอันนี้ถูกต้องนะครับที่เป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้ในรถแข่งแต่ไม่ได้ผลิตมาสำหรับรถแข่งเท่านั้นซึ่งถ้ารถแข่งใช้ได้แสดงว่ารถบ้านอย่างเราใช้ได้ผมว่าแต่ละกลุ่มของเขาเนี่ยราคาจะเหมาะสมกับคุณภาพของน้ำมันของเขาเลยเช่นถ้าเป็นกลุ่มตัวเริ่มต้นเนี่ยน้ำมันเครื่องเบนซินเนี่ยสี่ลิตรเนี่ยก็จะอยู่ราคาที่แกลลอนละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวสูงขึ้นไปก็อาจจะถึงแกลลอนละ สี่พัน กว่าตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกใช้น้ำมันเครื่องกลุ่มไหนสุดท้ายฝ่ายเรื่องหนึ่งน้ำมันเครื่องเลือกใช้ให้ตรงนะครับว่ารถเราเป็นเบนซินหรือดีเซลนะครับแต่สำหรับน้ำมันเครื่องบางตัวเช่นน้ำมันเครื่องตัวเกรดสูงๆเนี่ยตัวของ motul ตัว แปดพันหนึ่ง เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งเบนซินและดีเซลด้วยบางตัวระบุมาเลยว่าใช้เฉพาะเบนซินบางตัวใช้เฉพาะดีเซลนะครับตรงนี้ให้ความรู้เล็กน้อยในการเลือกใช้น้ำมันเครื่องกันวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมช่อง YouTube ของเรา Gazzy สี่คูณสี่ สุราษฎร์ธานียังไงฝากกดติดตามนะครับกดแชร์เพจและ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของเราด้วยวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ